สวัสดีครับ EP นี้จะพูดถึงเรื่องของการสร้าง Slide Show นะครับ ดูจากตัวอย่างบนหน้าเว็บเห็นไหมครับว่า จะมีรูปภาพที่ มีลักษณะ เลื่อนเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆ อย่างนี้เขาเรียกว่าภาพ Slide Show บนเว็บ วิธีการสร้าง ง่ายมากครับลองปิดลงมาก่อน เราจะเปิดตัวงานที่จะใช้ทำหน้านี้ครับคือหน้า home.html หน้าอื่นให้ปิดไปให้หมดนะครับเปิดหน้าเดียวคือหน้า home.html อันดับต่อไปนะครับครูจะมีโค้ดในการใช้งานให้ แต่ว่าเราจะต้องเตรียมรูปภาพที่จะใช้ ในการทำสไลด์ซะก่อนนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา ตัวอย่างครูเตรียมภาพไว้แล้วภาพนี้จะมีขนาด ตั้งใหม่เลยก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับไฟล์ new เลือกขนาดตั้งค่าไปที่ กว้าง 1,200 พิกเซล สูง 400 พิกเซลนะครับแล้วก็ create ก็จะได้ภาพขนาด 1,200 คูณ 400 พิกเซลแล้วนะครับทีนี้ เวลาเราจะใช้งานภาพเราก็ ไปที่ หารูปภาพนะครับหารูปภาพเช่นครูได้รูปแล้ว เราได้รูปมาหนึ่งรูปเราก็คลิกขวา copy image ได้เลยนะครับคลิก copy image นะครับอยากได้รูปมา copy image ได้เลย copy image เสร็จแล้วกลับไปที่ Photoshop edit paste ลงไป ก็จะได้ภาพมาหนึ่งภาพซึ่งมันไม่เต็มภาพใช่ไหมครับทำยังไงครับขยายภาพกด Ctrl T นะครับแล้วเราก็ขยายภาพ ปรับขนาดให้ได้ขนาดพอดีกับหนึ่งรูป นะครับ ปรับอย่าให้มันยาวไปหรือแคบไปนะครับปรับให้เต็มภาพ นะครับปรับให้เต็มภาพ ปรับให้ดูดีนะครับปรับให้พอดีภาพ ที่จะใช้ในสำหรับ ในการทำสไลด์ซึ่งเหล่านี้ที่จะใช้เนี่ยจะต้องตรงกับ เรื่องที่เราจะทำนะครับอย่าเอาภาพ ที่ไม่ใช่เรื่องที่จะทำนะครับใครนำภาพที่ไม่ตรงกับหัวเรื่องที่จะทำเช่นภาพ เว็บนี้มีทั้งหมามีทั้งแมวมีทั้งหมูมีทั้งหมีอย่างนี้ไม่เอานะครับเอาภาพที่เป็นเรื่องเดียวกัน Enter นะครับได้แล้ว Enter เสร็จแล้วเราก็ Save ไฟล์ Save as ไฟล์ Save as ไปไว้ในโฟลเดอร์ Image ของงานเรา เปลี่ยนนามสกุลจะใช้นามสกุล JPG หรือ PNG ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมาว่าครูตั้งภาพเรียงไปแล้วฟุต1ฟุต2ฟุต3ฟุต4ฟุต5ฟุต6ฟุต7นะเตรียมรูปภาพไว้ฟุต7 7ภาพแล้วนะครับ เตรียมภาพไว้7ภาพแล้วเซฟ โอเค ได้ละ รูปที่7นะครับ ทีนี้เรากลับไปที่ Dreamweaver ของเรา รูปที่จะนำมาใช้ เตรียมไว้แล้ว ก็ต้องเอามาผสมกับโค้ดที่จะต้องใช้ถัดไปโค้ดอยู่นี่ครับ เดี๋ยวโค้ดนี้มันยาวมากครับ เขียนเองคงประมาณ 1 วัน เดี๋ยวโค้ดนี้จะนำไปแปะไว้ใต้คลิป YouTube นะครับ แล้วให้ทุกคนโหลดนำไปใช้เองวิธีการใช้นะครับ อันดับแรกจะมีโค้ดอยู่ 2 ส่วน คือส่วนที่เป็นโค้ดของ CSS ให้ทุกคน Copy นะครับ Copy ตั้งแต่ตัวบนเลยก็ได้ครับ Copy ลงมา Copy โค้ดลงมา โค้ดนี้สังเกตไหมครับว่าโค้ด CSS จะเป็นโค้ดที่มีปีกกานะครับ โค้ดที่มีปีกกาเป็นตัวโค้ดก็ถึงแค่ปีกกาสุดท้ายนะครับ คุมธงจนถึงปีกกาสุดท้ายเสร็จแล้วก็ Copy ไปไว้ในส่วนของลืมไปส่วนหนึ่ง ก่อนที่จะวางโค้ดให้สร้างบล็อกที่จะใส่สไลด์ก่อนนะครับ สร้างบล็อกที่จะใส่สไลด์ให้ไปที่ Content นะครับบล็อกที่จะใส่สไลด์จะอยู่เหนือ Content ดังนั้นให้เรา Enter ก่อน Content ขึ้นมา Content จะไปไว้จะเป็นส่วนที่เอาไว้ใส่รูปภาพรายการอาหารรายการสินค้าของเรา แต่ส่วนที่จะใส่สไลด์จะสร้าง div ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครู Enter ลงมานะครับ ก่อนที่จะใส่ให้พอเรา Enter เสร็จปุ๊บ insert div ครูตั้งชื่อว่า box slider นะครับ box slider new โอเคครูใส่ background เป็นสีขาวนะครับ background เป็นสีขาว F 6 ตัว F 6 ตัวนะครับ ต่อไปตั้งขนาดบล็อกตั้งไปที่ 100% สูง 400 ครับ สูง 400 จัดตำแหน่งคือ left auto right auto เสร็จแล้วโอเค โอเค โอเค ก็จะได้ส่วนที่เป็น div ที่ชื่อว่า box slider เอามาแทนที่ content content จะโดนดันลงมาด้านล่าง เห็นไหมครับ content อยู่ด้านล่างของ box slider box slider จะเป็นส่วนที่ใช้ในการแสดงรูปภาพ Slide Show อันดับต่อไปนะครับเราก็ไปก๊อปโค้ดมา โค้ดตัวบนคือโค้ดที่ใช้ในส่วนของ CSS ให้ Copy โค้ดนี้ Copy ไปไว้ในส่วนของ code CSS code CSS ก็คือส่วนที่มีปีกาด้านบนเอาไปวางไว้ใต้ปีกาตัวสุดท้ายก็ได้ Enter Enter ลงมานะครับปีกาตัวสุดท้าย ก่อนที่จะปิดสไตล์เราก็วางโค้ดลงไป หลังจากวางโค้ดลงไปปั๊บยังไม่หมดนะครับ โค้ดอีกตัวหนึ่งคือโค้ดที่เป็นส่วนของ Box Slider ก็ตั้งแต่ div นะครับ div class slider ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับก็จนถึง div ปิด div ตัวสุดท้าย copy เอาไปวางไว้ในส่วนของ box slider นะครับ ซึ่ง box slider จะมีคำว่า content for class box slider go here ตัวนี้ให้ลบทิ้งไป enter ลงมา และนำโค้ดที่ได้วางลงไปแทนปั๊บนะครับ หลังจากวางลงไปแล้วปั๊บดูในโค้ดนะครับ ในโค้ดเนี่ยจะมีลักษณะของโค้ดที่เราต้องแก้ไขอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของรูปภาพ ในโค้ดจะมีการใส่รูปไว้ 6 รูปนะครับ1/6 ใครที่เตรียมรูปไว้ 7 ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น1/7นะครับ แต่ตัวอย่างจะทำไว้แค่ 6 รูปพอ ส่วนข้อความที่จะใช้นะครับ รูปภาพที่ 1 นั่นคือชื่อของรูปแรกนะครับ รูปแรกเป็นรูปอะไรใส่ชื่อลงไปอย่างรูปแรกครูเป็นรูปของตัวอย่างก่อนนะครับ รูปแรกเป็นรูปของจิ้มไปรูปแรกนะครับ รูปแรกคือรูปของส้มตำรูปส้มตำปูดองนะครับเราก็ไปเขียนเป็นส้มตำปูดองรูปที่สองนะครับ รูปที่สองรูปอะไรเอ่ย รูปที่สองจะเป็นรูปหอยลายผัดพริกนะครับหอยลายผัดพริกเราก็เปลี่ยนไปหอยลายผัดเราก็เปลี่ยนไปตามรูปนะครับ รูปที่สามรูปที่สามคือรูปปลากระพงลุยสวนก็ไปแก้นะครับ ปลากระพงลุยสวน ยกตัวอย่างแค่3รายการก่อนนะครับ ส่วนอีก3รายการไปแก้เอง นะครับ ส่วนตรงจุดอื่นไม่ต้องแก้ไขนะครับ ส่วนตรง 1 2 3 4 5 6 ก็จะมีครบตามจำนวนรูปนะครับ ใครมีรูปที่7ก็ทำการก๊อปบรรทัดสุดท้ายเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเลขเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเลขตัวที่7ตรงนี้น่าจะทำเองได้นะครับ หลังจากที่เราแก้ไขรูปเรียบร้อย ตัวต่อไปที่จะต้องแก้คือตัวนี้นะครับ image slash food 1 png อันนี้คือชื่อรูปของรูปที่1นะครับแต่ใครตั้งชื่อว่าอะไรก็มาแก้ตรงจุดนี้นั่นคือรูปที่1นะครับ รูปที่2นะครับ ก็เหมือนกันรูปที่2แก้ด้วยนะครับ ตามรูปที่เราเซฟมาใครแก้เป็นรูปอะไรก็มาเปลี่ยนชื่อเอาให้ตรงกับรูปที่เราเซฟเอาไว้นะครับ หลังจากทำเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ดูในงานนะครับ ในงานในหน้าจอดีไซน์ของเราจะไม่เห็น งานนะครับ จะไม่เห็นงานไม่ต้องตกใจนะครับ ลอง test ผลจากเว็บดู ครับ test ผลจากเว็บดู ไปที่ งานของเรานะครับ งานของเราอยู่ไหนวะ ได้ D E C M 3เราก็ดับเบิลคลิกเรียกโอขึ้นมาปั๊บนี่นะครับ ออกมาแล้ว ผลลัพธ์จากการที่เราทำ สไลด์ นะครับ รูปจะสไลด์ auto ใครอยากจะดูรูปถัดไปก็เปลี่ยนไปให้ส้มตำปูดองขึ้นมาละปั๊บผ่าร้อยลายผัดพริกเนี่ยครับ ปลากระพงลุยสวนนะครับ รูปที่4ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ มันจะวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ6รูปแล้วก็จะวนกลับ มาหน้ารูปแรกอัตโนมัติ ส่วนตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้คือส่วนของ content เนี่ยมันลอยตรงมาเพราะว่า นะครับ เพราะว่าความสูงของ box slider เราน้อยไปนะครับ ให้กลับไปเพิ่ม นะครับ กลับไปเพิ่มตรงส่วนของ content ไม่ใช่ครับ box slider กลับไปที่หา box slider box slider box slider ตั้งไว้ 400 น้อยไปนะครับครูตั้งเพิ่มเป็น 600 นะครับ ความสูงของ box slider จะได้สูง จะดัน content ให้ หล่นลงมานะครับฝ่าย save นะครับ ลอง run ผลใหม่ ครับลงมาแล้วครับเห็นนะครับ ลงมาเรียบร้อยแล้ว content ก็จะสวยงามขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ไว้ต่อกันคลิปหน้า